เพื่อนๆคนไหนที่ใช้หลังคาเมทัลชีทและมีปัญหาเหล่านี้บ้างครับความร้อนเรื่องของตัวเมทัลชีทรั่วหรือว่าโดยเฉพาะยิ่งครับตัวเมทัลชีทลั่นนะครับเสียงดังเวลามันโดนแดดเยอะๆ ก็ต้องบอกแบบนี้นะครับว่าปัญหาเหล่านี้ครับเรียกว่าเป็นปัญหามาตรฐานของเมทัลชีทกับการใช้งานในเมืองไทยเลยนะครับและในคลิปนี้ครับวิจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่าเราจะมีวิธีการจัดการปัญหาเหล่านี้ครับยังไงมีทางเลือกยังไงบ้างแล้วก็แต่ละวิธีมีข้อดีข้อเสียยังไงใครที่มีปัญหาเรื่องเมทัลชีทมาเข้ามาดูกันครับ สวัสดีครับพี่ช่อง Chungther by พี่นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนครับที่ติดตามช่องวิอยู่นะครับก็จะรู้นะครับว่ากำลังจะ renovate ครับสมัยก่อนตรงนี้จะเป็นที่จอดรถนะครับแล้วก็มีหลังคาเมทัลชีทอยู่ด้านบนนะครับก็กำลังจะ renovate พื้นที่บริเวณนี้ครับให้เป็นอาคารอเนกประสงค์นะครับก็จะใช้เรื่องสำหรับตัวทานข้าวนะครับหรือว่าจะใช้ประชุมใหญ่ๆครับที่ใช้คนเยอะๆครับก็แน่นอนครับตอนนี้เราก็เริ่มมีการล้อมเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็ตอนนี้กำลังจะกรุตัวผนังนะครับแล้วก็ปัญหามาตรฐานเลยครับก็คือตัวหลังคาเดิมครับมันเป็นเมทัลชีทนะครับซึ่งต้องบอกว่ามันร้อนมากๆนะครับอย่างเช่นเนี่ยครับอย่างตอนนี้ยืนอยู่ชั้น2นะครับก็มีการต่อเติมขึ้นมานิดนึงนะครับก็ต้องบอกว่าตอนนี้ร้อนมากๆนะครับเรียกว่าอยู่ไม่ได้เลยอย่างที่ตอนนี้ครับอยู่บนชั้น2นะครับอันนี้เป็นส่วนต่อเติมขึ้นมานะครับต้องบอกว่าตอนแรกตั้งใจว่าจะถ่ายบนนี้นะครับแต่ว่าไม่ไหวนะครับร้อนครับเดี๋ยวลงไปถ่ายข้างล่างแล้วกันนะครับไปลงไปคุยข้างล่างดีกว่าครับ โอเคนี่เราก็ลงมาข้างล่างแล้วนะครับนี่ก็เย็นขึ้นมานิดนึงนะครับแต่ก็ยังร้อนอยู่นะครับก็ต้องยอมรับครับว่าจริงๆแล้วตัวบริเวณใต้เมทัลชีทนะครับที่มันเป็นเหล็กเปล่าๆครับมันร้อนมากๆครับมันอยู่กันไม่ได้จริงๆนะครับก่อนที่เราจะไปคุยเรื่องเมทัลชีทครับไหนๆลงมาจากชั้น2แล้วนะครับก็อยากจะเล่าเรื่องของตัวการต่อเติมชั้น2ตรงนี้ให้ฟังนิดนึงนะครับตัวบริเวณนี้ครับบริเวณเดิมตัวอาคารเนี่ยมันมีความสูงอยู่ประมาณสัก5เมตรนะครับแล้วก็เป็นโรงรถโปร่งๆเฉยๆครับตอนแรกก็กะว่าจะทำเป็นอาคารเฉยๆนะครับแต่รู้สึกว่ามันเปลืองที่ครับก็เลยไปต่อเติมชุดนี้มาครับซึ่งตัวชั้น2สำเร็จรูปอันนี้ครับอันนี้พี่สั่งเองมาจากเมืองจีนนะครับพื้นที่ประมาณสัก8 8 64 ประมาณสัก64 ตารางเมตรนะครับอันนี้ประมาณ8x8 ครับพี่สั่งเข้ามาราคาประมาณ 6-7 หมื่นนะครับประกอบเสร็จชุดนี้แสนกว่าบาทนะครับต้องบอกว่าถูกมากๆเลยนะครับสำหรับใครที่มีแผนจะใช้งานนะครับลองไปดูกันนะครับอาจจะไป search เองไปดูเองนะครับจริงแล้วการสั่งตรงเข้ามาจากเมืองนอกเองจริงมันถูกมากครับและใช้งานง่ายมากๆครับที่ใช้เวลาสั่งไปครับประมาณ2อาทิตย์นะครับก็เรียบร้อยครับก็ส่งของกลับมาครับใช้เวลาประกอบนี่ประกอบเองหมดเลยนะครับไม่มีการจ้างช่างข้างนอกนะครับเขาก็จะมีวิธีการประกอบมาให้ครับเลยครับแล้วก็ประกอบเสร็จใช้เวลาสัก2วันก็เสร็จแล้วครับอันนี้ก็สำหรับใครที่มีแผนจะขยายพื้นที่การใช้งานนะครับก็น่าสนใจดีครับหรือว่าถ้าใครสนใจเป็นพิเศษนะครับเดี๋ยวคอมเมนต์ทิ้งไว้ครับแล้วเดี๋ยวจะทำคลิปละเอียดคลิปยาวให้เลยครับว่าเราจะต่อเติมชั้น2เนี้ยยังไงให้มันใช้งานได้บ้างโอเคก็กลับมาเรื่องของเมทัลชีทนะครับก็คงปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานะครับตัวเมทัลชีทนะครับ ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะครับในการเอามาใช้งานครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของในส่วนของตัวบ้านเองนะครับในส่วนของตัวต่อเติมนะครับหรือว่าในส่วนของบริเวณที่มันเป็นอาคารต่างๆครับแต่แน่นอนครับปัญหาหลักๆของเมทัลชีทเองครับก็คือแน่นอนครับเรื่องของความร้อนครับเพราะว่าตัวเองมันเป็นแผ่นเหล็กนะครับแล้วก็เรื่องของตัวเสียงนะครับที่มันลั่นนะครับเวลาโดนแดดนะครับแล้วก็นอกจากนี้แล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเวลาการประกอบเองครับถ้าเกิดว่าประกอบไม่ดีครับมันก็จะมีโอกาสที่น้ำรั่วซึมด้วยนะครับซึ่งวันนี้ครับเราก็จะมาดูครับว่าอย่างถ้าเกิดว่าในกรณีที่เราทำไปแล้วครับแล้วเรามีปัญหานะครับจะจัดการกับมันยังไง ก็ต้องบอกว่าอันนี้เอาเคสของตัวเองเป็นตัวตั้งเลยนะครับซึ่งมีครบนะครับมีครบทั้ง3ปัญหาเลยครับอย่างที่บอกว่าตัวหลังคาตัวนี้ครับเป็นหลังคาที่ทำมาหลายปีแล้วนะครับจำไม่ได้แล้วครับว่ากี่ปีแล้วซึ่งแน่นอนครับปัญหาที่เจอตอนนี้ก็คือร้อนครับคือถ้าเกิดจะให้ใช้งานจริงๆเนี่ยตอนแรกเราเป็นที่จอดรถนะครับมันคงพอไหวครับแต่ถ้าจะมาใช้งานจริงก็น่าจะไม่ไหวละนะครับหลังคาเดิมตรงนี้เป็นเมทัลชีทธรรมดานะครับไม่มี PU กรุนะครับแล้วก็ไม่มีฉนวนไม่มีอะไรเลยนะครับแล้วก็ใช้มาสักพักแล้วครับก็จะมีพวกรอยรั่วนะครับอยู่ตามฝั่งริมๆนะครับอ่ะไหนๆพูดแล้วก็คือว่าจะเห็นนะครับว่าตัวเมทัลชีทเองครับมันปูพร้อมกันนะครับทำงานพร้อมกันก็จริงครับแต่ว่าเวลามันผุมันเสียหายครับมันไม่พร้อมกันครับเพราะว่าตัวบริเวณทางฝั่งขวาฝั่งนี้ครับมันมีตัวตึกอยู่ข้างๆครับแล้วก็มันก็มีน้ำครับไหลลงมาตลอดเวลานะครับเวลาฝนตกเพราะนั้นมันก็เลยอาจจะทำให้ไปชะตัวสารเคลือบนะครับมันก็เลยทำให้ตัวบริเวณนี้มันผุนะครับก่อนระยะเวลาอันควรเพราะฉะนั้นต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับว่าสำหรับเรื่องตัวปัญหาเมทัลชีทเองยุ้ยก็ศึกษาเยอะนะครับเพราะว่าจริงๆเราเองก็ไม่ได้มีความเชี่ยวชาญ 100% เรื่องใดเรื่องหนึ่งครับเพราะฉะนั้นก็มีการคุยกับหลายๆคนหลายๆวิธีนะครับแล้วก็เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังครับว่ามันมีวิธีอะไรบ้างครับที่เราเนี่ยสามารถจะจัดการกับปัญหาเหล่านี้ได้ อันดับแรกเลยนะครับก็คือตอนแรกเนี่ยมันร้อนนะครับวิก็เลยตั้งใจว่าเฮ้ยงั้นเนี่ยเอาวิธีง่ายแล้วกันตอนแรกก็กะว่าจะเอาให้มันแบบง่ายที่สุดนะครับก็คือเอาพวกฉนวนกันความร้อนนะครับที่มันเป็นพวกใยนะครับพวกก็คืออย่างที่บอกพวกที่เป็นฉนวนกันความร้อนที่เราใช้ในบ้านหรือว่าใช้ตามโรงงานทั่วไปครับกรุตัวด้านหลังของตัวหลังคาที่เป็นเมทัลชีทไปนะครับแต่พอไปศึกษาจริง ๆ แล้วอะครับมันก็จะมีปัญหาครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าตัวฉนวนพวกนี้ครับเวลากรุเองเวลาจะติดกับตัวหลังคาครับถามว่ามันใช้งานได้ไหมมันใช้งานได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราต้องการให้มันติดอยู่จริงๆครับเราก็อาจจะต้องไปทำเป็นพวกเหล็กตะแกรงนะครับอาจจะต้องไปทำเป็นพวกเหล็กกรงไก่ครับเชื่อมไว้ด้านล่างนะครับใต้ตัวแปรก่อนนะครับแล้วก็ค่อยเอาตัวฉนวนเนี่ยขึ้นไปติดเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จริงๆแล้วพอสุดท้ายปั๊บมันก็เลยไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะครับในของต้นทุนเองนะครับถ้าฉนวนกันความร้อนเองก็ตารางเมตรนึงน่าจะประมาณสัก100กว่านะครับ100 200 บาทนะครับแล้วแต่คุณภาพนะครับเพียงแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราต้องมีงานเหล็กนะครับมาทำตัวเหล็กตะแกรงเชื่อมเนี่ยก็น่าจะมีต้นทุนนะครับเพิ่มสูงขึ้นมาอีกแต่ว่าบังเอิญว่าในเคสนะครับของเนี่ยมันมีปัญหาเรื่องของตัวเมทัลชีทที่มันผุด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยไม่แนะนำครับว่าถ้าเกิดว่าจะเอาตัวฉนวนไปกรุด้านล่างเลยนะครับแต่ว่าในขณะที่ข้างบนเนี่ยมันยังผุอยู่เดี๋ยวพอสุดท้ายเวลามันมีน้ำซึมลงมาครับตัวฉนวนเองพอมันโดนน้ำเข้าไปเรื่อยๆมันก็จะเสื่อมคุณภาพนะเพราะฉะนั้นถ้าในกรณีที่ต้องการจะกันเรื่องความร้อนนะครับในกรณีนี้เขาก็จะแนะนำว่าโอเคจะให้เปลี่ยนตัวเมทัลชีทนะครับประมาณสัก4แถวนะครับตอนนี้มันผุอยู่4แถวนะครับก็คือไปเปลี่ยน4แถวนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะครับแล้วก็ค่อยเอาตัว ฉนวนนะครับปูลงไปแต่ปัญหาเขาก็อีกเหมือนกันครับด้วยความที่รุ่นนี้ครับมันเป็นรุ่นเก่าครับปรากฏว่าไปเช็คกับเขาครับเขาบอกว่าตัวหลังคาเมทัลชีทลอนแบบนี้ครับตอนนี้เขาไม่มีแล้วครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราจะเปลี่ยนแค่4แถวครับเราก็จะต้องทำตัวครอบนะครับก็คือตัวครอบระหว่างตัวที่เป็นลอนเก่ากับลอนใหม่นะครับเพื่อให้มันไม่รั่วซึมนะครับการที่จะเปลี่ยนตัวเมทัลชีทตัวที่ผุทิ้งนะครับแล้วก็เอาตัวฉนวนใส่เข้าไปเนี่ยก็ choice เนี่ยก็น่าจะไม่ใช้แล้วครับเพราะว่ารู้สึกว่ามันค่อนข้างซับซ้อนแล้วก็อาจจะทำให้มันไม่จบในทีเดียวถัดมาครับในอีกหนึ่งวิธีครับที่เราจะป้องกันเรื่องของความร้อนนะครับหรือว่าตัวเสียงของเมทัลชีทนะครับก็คือการฉีดโฟม PU ครับซึ่งเหมือนกันครับในกรณีเอมี่ก็ได้เรียกตัวบริษัทที่เขารับทำนะครับก็เรียกเข้ามาคุยครับก็เรียกเข้ามาคุยหลายเจ้าแล้วครับมาดูว่ามันมีข้อดีข้อเสียยังไงบ้างครับแน่นอนครับอันดับแรกเลยเขาก็บอกว่าโอเคถ้าตัวนี้เรื่องของตัวการกันความร้อนนะครับตัวนี้มันกันได้ในระดับหนึ่งอยู่แล้วนะครับเพราะพวกนี้มันก็เป็นตัวฉนวนกันความร้อนใช่ไหมครับแล้วก็พ่นเป็นโฟมนะครับอยู่บริเวณใต้หลังคานะครับแต่ปัญหาครับก็คือว่าเขาก็จะบอกครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าการพ่นตัวฉนวนพวกนี้ครับแล้วพ่นไว้ใต้หลังคาครับถ้ามันเป็นบริเวณที่เราใช้งานนะครับหรือว่ามันเป็นบริเวณที่เราเห็นด้วยตาแบบนี้ครับต้องยอมรับว่าสุดท้ายโฟมครับมันก็มีโอกาสที่สีมันอาจจะเหลืองนะครับหรือว่าสีมันอาจจะเปลี่ยนไปเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็อาจจะดูไม่ค่อยสวยงามมากนะครับแล้วก็ในกรณีที่มันเป็นบริเวณที่มันรั่วอยู่นะครับโอเคครับการฉีดโฟมด้านล่างครับมันก็อาจจะช่วยเรื่องของตัวน้ำรั่วน้ำซึมลงมาได้ระดับหนึ่งครับแต่ว่าอย่างที่บอกครับพอเวลาถ้าน้ำมันขังไว้เรื่อยๆครับโอกาสที่โฟมมันจะเสื่อมโทรมตามสภาพไปครับมันก็มีความเป็นไปได้สำหรับในของต้นทุนนะครับเขาบอกว่าตัวค่าฉีดโฟมเนี่ยอยู่ที่นิ้วหนึ่งประมาณสักต่อตารางเมตรประมาณ200กว่าบาทนะครับซึ่งเขาแนะนำให้ใช้ประมาณสัก2นิ้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าฉีดตรงนี้ก็จะใช้ต้นทุนประมาณสักตารางเมตรอาจจะมาสัก400 ถึง 500 บาทนะครับแต่ถ้าดูแล้วครับในวิธีการทำงานมันน่าจะง่ายที่สุดครับก็น่าจะง่ายกว่าวิธีอื่นๆนะครับแต่ว่าตอนนี้ที่เป็น concern หรือว่าที่เป็นสิ่งที่มันกังวลใจอยู่ก็คือถ้าเกิดว่าฉีดด้านล่างเองครับแน่นอนครับอันดับแรกเลยก็คือถ้ามันเหลืองเนี่ยมันอาจจะดูไม่ค่อยเรียบร้อยมันไม่ค่อยสวยครับเพราะว่าอันนี้เราใช้เป็นด้านในอาคารแล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือถ้าเกิดว่ามันมีน้ำรั่วอยู่ด้านบนมีซึมอยู่ด้านบนมันอาจจะทำให้ตัว PU มันผุเร็วมันพังเร็วครับเขาก็เลยแนะนำอีกแบบหนึ่งครับเฮ้ยหรือถ้าไม่งั้นครับถ้าในอีกวิธีนะครับถ้าอยากจะให้มันแบบเอาอยู่จริงๆนะครับกันเรื่องของทั้งความชื้นเลยนะครับแล้วก็เรื่องของตัวความร้อนเลยก็คือเขาแนะนำว่าให้ไปฉีด PU ด้านบนครับไปฉีดบนเมทัลชีทเลยครับซึ่งถ้าเป็นในกรณีนี้ครับโอเคไอ้เรื่องของการน้ำรั่วซึมก็จะจบเลยนะครับเพราะฉะนั้นการฉีดด้านบนแน่นอนครับอันดับแรกเลยก็คือเรื่องของการกันความร้อนอันนี้ต้องบอกว่าถ้าโดยหลักการแล้วน่าจะกันดีที่สุดอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเราเนี่ยกันความร้อนให้มันไม่มากระทบกับตัวแผ่นเมทัลชีทตั้งแต่แรกแล้วก็อย่างที่บอกครับ2ถัดมาก็คือเรื่องของเสียงนะครับก็น่าจะหายนะครับเพราะว่าตัวเมทัลชีทเนี่ยมันไปดึงไว้ด้านบนเรียบร้อยแล้วครับถ้าเกิดว่ามีฝ้าด้านล่างเนี่ยมันก็น่าจะช่วยเรื่องของเสียงได้ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ถัดมาคือเรื่องของการรั่วซึมนะครับก็แน่นอนครับถ้าเกิดว่ามันมีการฉีด PU ทับด้านบนแล้วเนี่ยการรั่วซึมมันก็อาจจะ น้อยกว่านะครับหรือโอกาสที่มันจะเสียหายในอนาคตอาจจะยากกว่า แต่ว่าจริงๆแล้วสิ่งที่ concern ก็คือส่วนตัวแล้วไม่ค่อยมั่นใจนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วพวกวัสดุที่เป็น PU พวกนี้ครับไม่มั่นใจว่ามันใช้งานภายนอกได้จริงขนาดนั้นหรือเปล่า คือถ้าเกิดว่าเราเอา PU ใช่ไหมครับที่เป็นโฟมไปฉีดตากแดดไว้ครับอายุการใช้งานมันจะนานแค่ไหนนะครับซึ่งสำหรับใครที่สนใจวิธีนี้ครับจริงๆแล้วครับมันมีเพื่อนนี่ครับที่ตอนนี้เขามีปัญหานี้ครับแล้วก็แก้ด้วยวิธีนี้ไปแล้วครับก็คือเขาเป็นโรงแรมนะครับอยู่แถวรามคำแหงครับก็นี่ครับเป็นปัญหานี้เลยครับคือเมทัลชีทลั่นเสียงดังนะครับตัวนั้นเองปัญหาเขาเป็นเรื่องของการลั่นเสียงดังเขาไปฉีดตัวโฟมไว้ด้านบนนะครับแล้วก็เขาไปทาสีทับอีกรอบนึงครับเพื่อไม่ให้ตัวโฟมครับมันโดนแดดโดยตรงหมายความว่าช่วยสะท้อนแสงไปครับเพื่อให้อายุการใช้งานมันยาวนานขึ้นนะครับอันนั้นในกรณีนี้ก็น่าจะแพงสุดๆเลยนะครับเพราะว่าฉีดทั้งโฟมนะครับแล้วก็มีการทาสีอย่างดีทับข้างบนด้วยแต่ว่าเดี๋ยวเข้าใจว่าถ้าไปคลิปหน้าก็คลิปถัดไปครับวิน่าจะพาไปดูครับว่าส่วนตัวครับอยากไปดูเหมือนกันครับว่าถ้าเกิดว่าการทำระบบนี้แล้วเนี่ยมันใช้งานได้ดีจริงหรือเปล่าหรือว่ามีปัญหาอะไรยังไงบ้างและวิธีสุดท้ายนะครับสำหรับเรื่องของการแก้ความร้อนของเมทัลชีทนะครับหรือว่าเรื่องของเมทัลชีทเสียงดังที่ตอนนี้ที่กำลังพิจารณาอยู่เนี่ยก็คือเปลี่ยนเลยครับเพราะว่าตอนนี้ตัวเมทัลชีทเองครับมันเป็นเมทัลชีทรุ่นธรรมดานะครับไม่ได้มี PU โฟมอยู่ด้านหลังครับแล้วก็ส่วนหนึ่งมันก็เริ่มผุพังตามอายุไปแล้วนะครับก็เหมือนกันครับก็จะเป็นอีกหนึ่งในวิธีที่กำลังคิดอยู่ครับหรือว่าถ้าไม่งั้นเนี่ยเราก็จะเปลี่ยนครับก็คือรื้อทิ้งเลยนะครับแล้วก็ปูตัวเมทัลชีทใหม่ลงไปเลยครับก็คือจะไปใช้เมทัลชีทรุ่นที่มันมีตัว PU โฟมนะครับอยู่ด้านหลังครับซึ่งแน่นอนครับถ้าในกรณีนั้นเนี่ยปัญหาเรื่องของการกันความร้อนเนี่ยก็น่าจะดีขึ้นค่อนข้างแน่นอนนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วครับสำหรับตัวเมทัลชีทเองที่มีการบุโฟมอยู่ด้านหลังนะครับที่เป็นโฟมมาจากโรงงานนะครับเรื่องของเสียงนะครับเวลาลั่นนะครับมันยังเป็นอยู่นะครับมันอาจจะเบากว่าในกรณีที่เป็นเมทัลชีทเหล็กธรรมดานะครับแต่ว่าต้องบอกว่าตัวเมทัลชีทที่มีการกรุมาจากโรงงานเนี่ยจริงๆแล้วเรื่องของเสียงมันยังมีโอกาสลั่นมีเสียงดังอยู่นะครับอย่างที่บอกครับว่าจากวิธีที่แล้วครับตัวโรงแรมของเพื่อนเนี่ยครับที่ใช้อยู่เขาใช้เป็นเมทัลชีทที่มีโฟมนะครับแต่ว่าสุดท้ายปั๊บมันก็เอาไม่อยู่ครับเสียงดังมากๆนะครับหมายความว่าพอเวลามีงานจริงๆเขาใช้ตัวสถานที่โรงแรมครับเป็นที่จัดอีเวนต์ครับเขาบอกว่าแค่แบบแดดสาดมาเปรี้ยงเดียวครับก็มีเสียงแบบกรอบแก๊บกรอบแก๊บกรอบแก๊บแล้วนะครับเพราะฉะนั้นพอเวลาลูกค้ามาใช้งานครับก็จะค่อนข้างบ่นครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าปัญหานะครับหลักๆเนี่ยมันเป็นเรื่องเสียงด้วยนะครับการแค่เปลี่ยนตัวหลังคาเนี่ยจากตัวเมทัลชีทธรรมดาครับไปเป็นเมทัลชีทที่มี PU ข้างหลังเนี่ยตัวนี้อาจจะไม่ได้ช่วยมากนะครับโอเคปัญหามันอาจจะช่วยได้นะครับถ้าเกิดว่าในกรณีที่เรากรุเมทัลชีทใช่ไหมครับที่มี PU โฟมเสร็จแล้วมีการตีฝ้านะครับบังอีกชั้นหนึ่งนะครับก็ตัวนั้นเรื่องของเสียงน่าจะดีขึ้นเยอะนะครับแต่ว่าในเคสนี้เองเนี่ยด้วยความที่ตัวหลังคาเดิมวิเตี้ยมากอยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นเนี่ยน่าจะไม่มีการตีฝ้าทับด้านบนอีกชั้นหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเวลาทำไปแล้วเนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องเสียงหรือเปล่าคราวนี้เรามาพูดถึงเรื่องของต้นทุนนะครับหรือเรื่องของราคานะครับการเปลี่ยนเมทัลชีทนะครับจากตัวธรรมดาเปลี่ยนไปเป็นรุ่นที่มี PU โฟมนะครับค่ารื้อนะครับก็น่าจะอยู่ตารางเมตรประมาณสัก 100นะครับตารางเมตรอาจจะประมาณสัก100 บาทนะครับตัวเมทัลชีทที่มี PU โฟมอันนี้ขึ้นอยู่กับเกรดขึ้นอยู่กับคุณภาพเลยนะครับก็จะมีตั้งแต่ตารางเมตรหนึ่ง200 กว่านะครับไปถึงประมาณสัก400-500นะเพราะฉะนั้นถ้าเราตีกันกลมๆนะครับก็โอเคถ้าเกิดว่าวิรื้อทิ้งนะครับแล้วก็ปูเป็นเมทัลชีทที่มีรุ่น PU โฟมทั้งหมดเนี่ยราคามันก็น่าจะอยู่ตารางเมตรนึงประมาณสัก500-600 บาทนะครับแต่ว่ายังไงก็ตามครับเดี๋ยวเราจะมาทำละเอียดกันอีกทีนะครับว่าต้นทุนเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงบ้างแต่ที่บอกครับว่าถ้าเกิดว่าข้อดีของตัวการเปลี่ยนเลยนะครับก็แน่นอนครับเราก็จะได้ตัวหลังคาใหม่ทั้งหมดนะครับแล้วก็มีโฟมข้างหลังมาเรียบร้อยแล้วแต่ว่าปัญหาเรื่องเสียงเนี่ยก็อาจจะยังมีอยู่ว่าเบอร์ว่าตรงนี้เราไม่ได้ตีฝ้าทับข้างล่างคราวนี้พอมาถึงตรงนี้นะครับใครที่กำลังรอฟังข้อสรุปอยู่นะครับก็ต้องบอกว่าคลิปนี้ยังไม่ได้สรุปนะครับอันนี้เรามาเล่าให้ฟังก่อนนะครับว่ามันมี3วิธีตามนี้ครับ1 2 3แล้วก็อันนี้ก็คือวิจะ test เองนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้ครับตัวซีรีส์นี้ครับวิน่าจะทำประมาณสัก3-4 คลิปนะครับก็เดี๋ยวเนี่ยครับวิกำลังจะให้ซัพพลายเออร์แต่ละเจ้าครับเอาตัวอย่างสินค้ามาให้ดูครับและเดี๋ยววิจะ test เองครับเดี๋ยวจะเอามาลองเลยครับว่าถ้าสมมติว่าเป็นเมทัลชีทใช่ไหมครับแล้วเราเอาตัวใยฉนวนกันความร้อนนะครับปูไว้ด้านล่างนะครับแล้วเราตากแดดไว้เนี่ยมันจะเย็นขึ้นมากน้อยแค่ไหนมันจะช่วยเรื่องของความร้อนได้ดีแค่ไหนนะครับช่วยเรื่องของเสียงได้มากน้อยแค่ไหนนะครับหรือถ้าเกิดว่าเรามาพ่น PU เลยนะครับพ่นด้านหน้าแล้วเป็นยังไงนะครับพ่นด้านหลังแล้วเป็นยังไงนะครับแล้วก็3เนี่ยก็คือเป็นการเอาตัวเมทัลชีทที่มีตัว PU โฟมด้านหลังเลยนะครับก็สำหรับใครที่กำลังสนใจเรื่องนี้อยู่นะครับก็กดติดตามช่องไว้เลยนะครับเดี๋ยววิจะทำการทดลองนะครับทดลองจริงๆครับแล้วก็อันนี้ไม่มีสปอนเซอร์นะครับคลิปนี้เพราะว่าต้องการจะทดลองใช้เองจริงๆครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าแต่ละวิธีครับพอเวลาเราทดลองไปแล้วว่าความร้อนมันลดลงไปเท่าไหร่นะครับแล้วก็เรามาคำนวณกันครับว่าวิธีไหนเนี่ยมันคุ้มมากน้อยกว่ากันแค่ไหนเพราะอย่างเช่นอย่างเขาเองตรงนี้ครับพื้นที่ตรงนี้ประมาณสัก200 กว่าประมาณสัก200 กว่าตารางเมตรนะครับเพราะถ้าเรานึกภาพว่าต้นทุนเนี่ยมันต่างกันตารางเมตรหนึ่งสัก 200-300 บาทนี่ก็ต่างกัน 4-5 หมื่นแล้วครับเพราะฉะนั้นในมุมของต้นทุนก็ค่อนข้างจะสำคัญเหมือนกันครับก็สำหรับใครที่ฟังถึงตรงนี้ครับและยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามช่องช่างเถอะ by วินัยทุกช่องทางด้วยนะครับอย่างที่บอกครับเราจะได้มาตามเรื่องนี้ไปด้วยกันครับแล้วก็วิน่าจะเริ่มทำเรื่องของการทดสอบวัสดุแบบนี้ครับเยอะขึ้นเรื่อยๆครับเพราะว่าช่วงนี้ก็กำลังเริ่มทำนะครับนี่เดี๋ยวพอเราทำเรื่องของตัวเมทัลชีทเสร็จแล้วครับตัวถัดไปก็น่าจะเป็นตัวพัดลมยักษ์ครับเพราะว่าตรงนี้กำลังดูนี่ก็พอหลังจากที่เราล้อมพื้นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับแล้วก็เปลี่ยนตัวหลังคาเรียบร้อยแล้วเนี่ยวิธีการทำให้บริเวณนี้มันไม่ร้อนนะครับหมายความว่าให้มันพอใช้งานได้ครับแน่นอนถ้าง่ายสุดก็คือล้อมติดแอร์แต่ก็ต้องบอกว่าบริเวณนี้ประมาณ200กว่าตารางเมตรนะครับแล้วก็สูงประมาณ4เมตร5เมตรถ้าติดแอร์เข้าไปนี่วิคำนวณไปแล้วน่าจะประมาณสักแสนเกือบ200,000 BTU ครับแต่ว่าค่าแอร์ก็หลายตังค์แล้วแล้วไม่ใช่ค่าแอร์อย่างเดียวครับถ้าเกิดว่าจะต้องเปิดแอร์จริงตรงนี้ค่าไฟในแต่ละวันก็น่าจะดุเอาเรื่องอยู่เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นหลังจากที่เราทำเรื่องของการกันความร้อนเสร็จแล้วครับเดี๋ยวเราจะมาออกแบบเรื่องของลมนะครับเรื่องของความเย็นกันว่ามันเป็นไปได้ไหมครับที่บริเวณนี้เราแค่ติดพัดลมยักษ์เพื่อนๆน่าจะเคยเห็นนะครับพัดลมใหญ่ๆที่เขาติดกันตามห้างครับหรือว่าจะเป็นพวกพัดลมฟาร์มนะครับก็คือเป็นพัดลมที่เป่านะครับเป็นพัดลมแรงๆครับซึ่งจริงๆพวกนี้ครับถ้าจะให้มันใช้งานได้มันอยู่ที่การคำนวณหมดนะครับพวกนี้เขาจะต้องคำนวณเรื่องของลมครับว่า inflow ลมเป็นเท่าไหร่นะครับแล้วก็ ทางเดินของลมครับมันเป็นยังไงบ้าง เพื่อให้ตัวอากาศเนี่ยมันถ่ายเท หรือว่าแม้แต่ตัวขนาดเองครับขนาดตัวพัดลมที่ใช้ครับต้องเป็นขนาดไหนอะไรยังไงบ้างครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่กำลังตามเรื่องตัวเมทัลชีทอยู่ก็กดติดตามไว้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ